งึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงักเอ้ยงึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงักมันเป็นกระอึกกระอักมันเป็นจึกจึกจักจักมันเป็น
ครับหลังจากที่เราลงมาจากเขาสามมุกเนี่ยนะครับเราก็เดินผ่านตรงนี้ครับเป็นทางที่เป็นจุดชมวิวโดยรอบเลยนะครับเพื่อเราที่จะมุ่งหน้าไปสะพานปลาเนี่ยนะครับซึ่งบริเวณสะพานปลาเนี่ยครับก็เป็นชุมชนของชาวประมงนะครับ มีร้านอาหารมีบ้านนี้ครับ เรียกว่าทะเลทะเลเลยทีเดียวครับ ผมว่าเราไปกันเลยดีกว่าครับ
ทรงลงเสียงเลงมันเป็นทรงลงเสียงเลง ทรงลงเสียงเลงมันเป็นทรงลงเสียงเลงมันเป็นบลงบเลงมันเป็นกุโสบเข่งมันเป็นวิดวินเซ็งเซ็งมันเป็นองลงเองเลงตึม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 จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ที่เป็นเนื้อตัวใหญ่ๆอ่ะ
ส่งเข้ามาอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
นำเข้ามาอะไรเงี้ยครับหรือว่า
สงสัยจะนำเข้ามา
อ๋อ
ถ้าเป็นหมึกบ้านเราก็หมึกตัวตัวอย่างนี้ค่ะ
ผมก็
อันนี้มันเป็นหมึกตัวใหญ่
ผมเลยสงสัยมันเกาหลียังไง
ตอนแรกเขาว่านี่ก็เป็นหมึกต่างประเทศนะคะ
อืม ครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่เรียกกันว่าสะพานปลาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่เช้าๆเนี่ยชาวประมงก็จะจับปลาแล้วก็มาวางขายกันอย่างเงี้ยนะครับ เป็นวิถีชีวิตชาวประมงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับผมว่าเราเข้าใกล้ทะเลมามากแล้ว ผมว่าเราไปหาหาดเที่ยวกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ผมเริ่มอดใจไม่ไหวแล้วไปครับไปบางแสนกัน ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ หาดบางแสนครับผม ซึ่งเป็นทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยนะครับขับรถมาแค่ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็ถึงแล้วครับผมว่าถ้าใครว่างๆก็ขับรถมาเที่ยวกันได้เลยนะครับเนี่ยซึ่งเวลาตอนนี้นะครับตกเย็นแล้วครับร้านค้าต่างๆตรงชายหาดเนี่ยก็หุบร่มลงหมดแล้วผมว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทะเลที่ไม่มีอะไรบังเลยดีกว่าครับตอนนี้กลิ่นทะเลนี่ทำให้ผมไม่ไหวแล้วครับผมว่าไปดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็มายืนในบริเวณเนี่ยที่เขาเรียกกันว่าหาดบางแสนแล้วนะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยผมจำได้เลยครับสมัยเด็กๆที่ผมมาเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็เหมือนจะมีมากขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาก็ดูจะน้อยลงไปบ้างครับ ซึ่งบางแสนเนี่ยขึ้นชื่ออย่างหนึ่งครับ <laughs> คือความสกปรกครับที่เขาว่ากันมาตั้งแต่นานแล้วครับผม ซึ่งระหว่างทางที่ผมมาเนี่ยผมเห็นป้ายรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องขยะเยอะมากเลยนะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับที่เราต้องแบบมาช่วยกันทำหน่อยครับเพราะว่าบางแสนเนี่ยจริงๆทะเลสวยมากเลยนะครับถ้าเราไม่ทิ้งขยะใส่มันเนี่ยครับ มาที่นี่รำลึกความหลังเนี่ยผมก็รู้สึกดีครั้งครับ เหมือนตอนเด็กๆที่ได้มาเที่ยวกับพ่อแม่เงี้ยครับ แต่ก่อนผมจำได้เลยครับว่าเดินลงบนทรายเนี่ยไม่กล้าเลยตอนนี้ผมขอเดินชิลดีกว่า นะครับ
รีวายป้ายแดงอาจารย์ซื้อจากหน้าร้านมือสองของเก่า หัวสูงแต่รายได้ต่ำ เลยต้องใช้ของโลโล
เนี่ยครับ ถึงเวลานี้แล้วครับ พนักงานเขาก็เริ่มเก็บร่มแล้วครับเพราะว่าตอนนี้คนมาเที่ยวก็จะเริ่มกลับกันแล้วครับ ว่าเราไปดูข้างหน้าต่อดีกว่าครับ ว่ายังมีคนเล่นน้ำหลงเหลืออยู่แถวนี้หรือเปล่า
พารากอนซีคอนสแควร์แฟชั่นไอแลนด์ไม่ชอบแอร์มันหนาว ดาวชอบเดินตลาดนัดเพราะได้สัมผัสบรรยากาศเสราะกราวอาหารบนห้างไม่กินชอบทานขนมจีนนั่งบนทางเท้า อายแชโดว์เครื่องสำอางน้ำหอมซื้อแบบที่กองกองให้เลือกเอาเลือกเอา ต่างหูสร้อยแหวนนากาทุกอย่างที่เอ่ยมาราคาห้าสิบเก้าดาวเป็นไฮโซพอเพียง ใช้ความสวยแบบเพียงพอก็บอกแล้วตัวเนาะว่าไฮโซสระกราว
ว่าแต่ว่าลูกสิเอาแต่ท่าแป้งแต่งโตซื้อเสื้อผ้าเข้าของบ่คิดสิซอยแม่ทำมาหากินอีหยังเลยแม่นบ่ลูกหลา
ไฮโซเขาก็ทำตัวแบบนี้กันเท่านั้นแหละคุณแม่ก็ได้หืย
สำหรับวันนี้นะครับบรรยากาศเนี่ยเรียกได้ว่าเงียบสงบมากครับ มารับลมเย็นๆได้รับกลิ่นไอทะเลเดินบนทรายเนี่ยโอ้โหชิลมากเลยครับ จากที่สังเกตคนมาเที่ยวครับไม่ว่าจะรวยจนต่างอาชีพทำมาหากินอะไรก็ตามครับ พอมาเจอธรรมชาติเนี่ยก็เป็นแหล่งพักผ่อนของพวกเขาเหมือนกันทุกคนแหละครับ ผมว่านี่แหละครับต้องช่วยกันรักษาไว้นะครับจะได้มีแหล่งให้เราเที่ยวอย่างนี้เยอะๆครับ
สาวไฮโซแต่เป็นสาวไฮโซสระกราวเสื้อผ้าหน้าผมแพรวพราวแบรนด์เนมแต่หัวจรดเท้าน้องเป็นสาวน้องเป็นสาวไฮโซเป็นไฮโซไฮโซสระกราว เดอะสตาร์ดูไม่เป็นจริงๆ ดาวชอบหมอลำซิ่ง บัวผันบ้านเฮา ดาราเกาหลีหล่อ
ทะเลเนี่ยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารทะเลครับ ปกติเนี่ยก็จะมีขายเป็นแม่ค้าเดินขายตามชายหาดให้นั่งกินริมเนี้ยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นครับ อีกอย่างหนึ่งครับ อันนี้เรียกว่าเป็นของสำคัญเลยครับ มาต้องกินครับ ส้มตำ ทะเลเนี่ยต้องมีส้มตำครับ เดี๋ยวเราไปหาดูกันดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านหนึ่งแล้วนะครับ ที่ว่ามาทะเลเนี่ยผมว่าต้องกินแน่นอนครับ ไก่ย่าง ไก่ย่างนี่ขาดไม่ได้เลยครับ สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ยป้า
มีห้าสิบมีหกสิบ
อ๋อ แล้วมันมันเป็นเนื้อส่วนไหนอะครับป้า
นี่สะโพกค่ะนี่ปีกอันนี้อก
อ๋อ แล้วอันไหนอร่อยสุดป้าแนะนำผมได้ไหม
สะโพก
สะโพกเลยนะครับ ผมขอสะโพกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า ครับ
โอ้แล้วปกตินี่จะมีขายอะไรอีกไหมครับป้า
มีเนื้อมีหมู
อ๋อ แต่ว่าวันนี้
แล้วก็เหนียวข้าวเหนียวหมด
อ๋อ ป้า อ๋อ ต้องไปปิ้งก่อนด้วยเหรอครับ
ครับปิ้งก่อนแล้วก็มาร้อน
อ๋อแล้วปกติวันนี้คนเยอะไหมครับป้า
วันนี้วันธรรมดาไม่ค่อยเยอะจะเป็นเสาร์อาทิตย์จะเยอะ
เสาร์อาทิตย์นี่เยอะเลย
อ่าช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ แล้วป้าขายมานานยังครับเนี่ย
อ่าเกือบสามสิบปีแล้ว
สามสิบปี จริงไหมครับเนี่ย แล้วนี่คือไก่นี่คือป้าทำเองเลยป่ะครับ
ทำเองครับ
โอ้โหผมว่าต้องอร่อยแน่นอนเลยสามสิบปีนะครับ โอ้ แล้วป้าครับป้ามีเคล็ดลับความอร่อยป่ะครับที่ทำให้ขายมาสามสิบปีได้ขนาดนี้ครับ
ก็เหมือนกันค่ะคือเหมือนทุกร้านก็เหมือนกันมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีเกลือหรือน้ำปลาก็ได้แล้วแต่
อืม แล้วทำไมถึงน้ำปลาเกลือเนี่ยใส่ทำไมถึงใส่ถึงไม่ใส่อะครับ
คือว่าถ้าน้ำปลาเนี่ยมันจะมีรส รสที่เราเขาปรุงมาคืออาจจะมีปลามันจะอามันจะแบบว่ามัน
อ๋อเหมือนจะมีรสในน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะกลมกล่อมหน่อยนึงอ
เขาปืรุงแต่งมาแล้วแต่เกลือนี่ก็แบบเค็มธรรมดา
ม ให้ความเค็มอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะครับอ๋อแต่ว่านี่ก็คือ
แต่ว่ามันมันมีส่วนดีคือว่าแมลงวันจะไม่ตอมเลย
อ๋อคือถ้าป้าใช้เกลือเนี่ยแมงวันจะไม่ตอมเพราะมันไม่มีกลิ่นคาวอืม
ไม่ตอม อืม จะมีน้อยส่วนน้อยแต่จะไม่ค่อยมี
อ๋อครับแล้วน้ำจิ้มป้านี่ทำเองเลยป่ะครับ
ทำเองค่ะ
โอ้โห
มีพริก น้ำส้ม น้ำตาลแล้วก็เกลือ
นี่สูตรป้าเขาเลยครับ
ตอนสมัย <chuckles>
แล้วส่วนใหญ่นี่คนที่มาเที่ยวนี่เขามากันยังไงครับป้ามาเป็นคู่มาเป็นหมู่คณะพามาเป็นแก๊ง
ก็ ถ้าเป็นหมู่คณะก็มีมาคู่ก็มี
อ๋อ พาลูกพาหลานมาก็มี
มาเป็นรถอาใช่ ก็มากนะคุณภาพมันก็ดีขึ้น จัดระเบียบแล้วเขาก็ให้ใช้พวกเนี่ย
อืม
พวกจานจานกระดาษ ไบโอ
อืม
ไม่ให้ใช้โฟมรณรงค์ไม่ให้ใช้โฟม
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวโฟมเนี่ยก็จะไปทิ้งตามชายหาดอย่างเงี้ยเลอะเทอะอย่างเงี้ยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือมันกัด มันเก็บยากไง
อ๋อ
ย่อยสลายก็ยาก
ใช่ครับ
ก่อเกิดมะเร็งด้วย
แล้วเขาก็คือแบบมาจัดระเบียบร้านอาหารหมดเลยอะครับเนี่ย
ใช่ใช่ ป้าไปเซ็นในนี่มากับเขาแล้วไงมันต้องแบบถ้าไม่ใช้ไบโอก็ใช้กระดาษ
โอ้โหนี่เขาถือว่าดีมากเลยนะครับที่เข้ามาควบคุมอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าปกตินะเนี่ยถ้าเสาร์อาทิตย์เนี้ยถังขยะเนี่ยสี่ใบมันจะไม่พอถ้าเป็นโฟม
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเป็นเป็นกล่องเป็นกระดาษ
อืมแต่ถ้าเป็นกระดาษเนี่ย มันยุ่ยได้เปื่อยได้ก็เก็บง่ายขึ้นหน่อย
มันมันคือพอพอมันโดนน้ำมันก็ยุบลงมาเงี้ย
อ๋อครับจะได้ไม่ต้องสร้างขยะให้มันล้นไปหมด
อ่าจากเต็มก็ไม่เต็ม
ถือว่าดีมากเลยครับเป็นไงครับป้าไก่ผมได้ยังครับเนี่ย
ได้แล้วครับ
โอเค
จะเอาใส่อะไรครับใส่กล่อง
ใส่ใส่กาอะไรอย่างนั้นเลยก็ได้ครับ
ไม่หนูจะทานเลยก็
ทานเลยครับผม
ทานเลย
ตามใจป้าเลยเอาแบบว่า
ตามใจป้านะ
อร่อยสุดเลย
ตามใจป้า หลานป้ายังมากินทุกวันเลยดูหน่อย
<laughs> โอ้โห
กินซะอ้วนเลยเห็นไหม
<laughs> อันนี้ออกเผ็ดหรือออกหวานครับเนี่ยป้า
หวานหวานเผ็ดเผ็ด
อืม มาแล้วครับท่านผู้ชมไก่ของเรา ดูจังหวะจับมีดในสามสิบปีนี่ของจริงครับ
ของแท้เลยนะ นิ้วเอาไหม
<laughs> ป้าเอาแต่ไก่นะครับไม่เอานิ้ว
ไม่
ครับ
ครับเดี๋ยวไปโอไป
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่แหละครับ
ข้าวเหนียวป้าไม่มีเอาน้ำมัน
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ป้าอยากข้าวเหนียว
ครับผม
ป้าเอาแค่ห้าสิบบาท
ครับขอบคุณมากครับป้า โหมีป้าเนี่ยครับเสน่ห์ของเมืองไทยครับ
ครับขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับป้าลดให้ผมด้วย ครับตอนนี้เราก็ได้ไก่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมว่าผมจะเดินชมวิวทะเลครับแล้วก็กินไก่ไปด้วยดีกว่า เรียกว่าวันนี้ครบครับครบครบอีกแล้วไปครับ เรียกได้เลยว่ารสชาติไก่เนี่ยนะครับ โอ้โหอร่อยมากครับไอ้ที่เขาเรียกว่าไก่เหลืองเนี่ยผมก็เพิ่งเคยมารู้เหมือนกันนะครับว่าเขามีวิธีทำยังไงแต่รสชาติของป้าเนี่ยอร่อยมากเลยครับ รับรองหมดแน่นอนครับเรียบ อ๋อ มาเลยครับกินโชว์ท่านผู้ชมเลยดีกว่าอร่อยจริงครับ โดนน้ำจิ้มหวานๆเผ็ดๆเข้าไปเนี่ยโอ้โห สวรรค์